สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับ ช่างสองโคราชครับห่างหายจากการลงคลิปเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มีสาระที่จะนำมาฝากพี่ๆน้องๆสายช่างหรือว่าคนที่หัดแต่งรถกำลังหาข้อมูลอยู่นะครับ วันนี้ก็นี่ครับ มาอยู่กับฝาครับฝากับแคมวันนี้ผมก็เอาแค่มายกตัวอย่างนะครับ ก็คือวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องกับอัตราส่วนการอัด แล้วก็กำลังอัดของเครื่องยนต์ที่เราจะต้องควรหาหรือควรเลือกใช้แบบไหน หลักๆเลยนะครับ ผมเข้าเรื่องเลยดีกว่า หลักๆเลยนะ การที่เราจะทำรถอยู่คันหนึ่งนะ ผมว่าหลายๆคนน่ะ อาจจะมองในเรื่องของกำลังอัดใช่ไหมครับ ในเรื่องของกำลังอัดเนาะฟังผม ช้าๆนะครับ ในเรื่องของกำลังอัด หรือว่าเรื่องของอัตราส่วนเรื่องของการคำนวณซีซีรถแต่หลาย ๆ คนน่ะ คงจะลืมไปนะครับ คงจะลืมไปว่า จริงๆแล้วอ่ะ ผมว่านะ อัตราส่วนกำลังอัดอ่ะ มันเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เครื่องยนต์สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ ส่วนเรื่องกำลังอัดเนี่ย มันก็เป็นตัวแปรส่วนหนึ่งที่จะเป็น เขาเรียกว่าการเลือกใช้แคมที่มีกำลังอัดที่มีรอบ เข้ามาให้เหมาะสมกับอัตราส่วนที่เราใช้ เพื่อนๆหลายๆคนฟังแล้วเรื่องกำลังอัดหรืออัตราส่วนเนี่ยอาจจะงงนะครับ อันนี้ช้าๆครับกล้องเข้ามาดูเลยครับง่ายๆเลย อย่างเนี้ยครับ อย่างฝาสูบอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราจะทำรถอยู่หนึ่งคันนะครับ ถ้าเราจะทำรถอยู่หนึ่งคันนะ เรา หลักๆเลย เราต้องหาพวกอัตราส่วนก่อนเนาะ เราต้องหาอัตราส่วนก่อนนะครับ เราต้องหาอัตราส่วนก่อน อัตราส่วนก่อนทำไมทำรถอยู่หนึ่งคันต้องหาอัตราส่วนนะครับหนึ่งเลย เราต้องรู้ก่อนว่าหนึ่งคันเนี่ยรถหนึ่งคันที่เราจะสร้างเนี่ยเราจะสร้างใช้น้ำมันอะไร น้ำมัน E85 น้ำมันแก๊สโซฮอล์95 น้ำมัน E20 เราต้องรู้ก่อนนะครับ ถามว่าทำไมเราต้องรู้ก่อน ผมสาธิตให้ง่ายๆ ขออภัยเรื่องเสียงนะครับ ผมสาธิตง่ายๆเลยก็ได้นะครับว่า เหมือนเรามี 110i อยู่หนึ่งคัน110i อยู่หนึ่งคัน เราจะใส่แคมแต่ง แต่ก่อนที่เราจะใส่แคมเราก็ทำการวัดกำลังอัดไปแล้ว กำลังอัดเราก็สตาร์ทผมพูดเป็นตัวเลขแล้วกันนะ อยู่ 120 ถูกไหมครับตีไป 120 แล้วกันนะ ผมพูดเป็นตัวเลขแล้วเราแค่ชักแคมเดิมออกแล้วใส่แคมแต่งเข้าไป ถูกไหมครับช้านะแคมแต่งเข้าไป กำลังอัดก็จะเพิ่มมาเป็น 130 135 140 ผมถามพี่ๆน้องๆหลายๆคนว่า จริง ๆ แล้วกำลังอัดที่มันสร้างขึ้นมาได้ มันสร้างมาจากแคมนะครับ แคมจะมีหน้าที่คือสร้างกำลังอัดสร้างรอบ ถามว่าทั้งที่อัตราส่วนการอัดเราก็ยังใช้น้ำมัน 95 เท่าเดิม ถูกไหมครับช้าๆนะ อัตราส่วนยังเท่าเดิม แต่เราใส่แค่แคมกำลังอัดเราเพิ่ม ผมถึง มาทำคลิปนี้เพื่อให้หลาย ๆ คนเข้าใจและทำรถได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นว่า การที่เราจะทำรถอยู่หนึ่งคันนะครับ เราต้องหากำลังอัดเราต้องหาขอโทษนะครับเราต้องหาอัตราส่วนการอัดของรถให้ได้ก่อนที่เราจะไปหากำลังอัดเพราะผมต้องบอกไงว่า ถ้าอัตราส่วนคุณน้อย แต่กำลังอัดคุณเยอะให้จำไว้ว่า แคมคุณน่ะมันสร้างกำลังอัด ถามว่าถ้าอัดอยู่ดีผมยกตัวอย่าง อัตราส่วนการอัด อยู่12 ต่อ 1แต่กำลังอัดมันโผล่ไป260สำหรับผมมันใช้ไม่ได้นะ ผมว่ากำลังอัดมันเยอะไปเพราะแคมมันสร้างกำลังอัดเยอะไป เพราะว่าอัตราส่วนเราอ่ะถูกบีบไว้เยอะก็คือห้องเผาไหม้มันแคบแต่เราไปเอาแคมที่สร้างกำลังอัดรถมันก็กลายเป็นแรงอะครับพูดง่ายมันติดมันเร่งติดเร่งติดแต่รถมันจะไม่มีรอบเราก็ต้องเพิ่มแคมให้มันมีรอบ โดยการ หาแคมที่ไอเสียยกนานขึ้น ไอเสียยกนานขึ้น เพื่อให้มันมีรอบกำลังอัดถ้าเพื่อนๆลองทำนะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะให้เอาแคมที่ว่ากำลังอัดเยอะๆออกแล้วใส่แคมอีกตัวหนึ่งเข้าไป ถ้ากำลังอัดมันหายให้จำไว้ว่าแคมตัวนั้นอ่ะ มันได้รอบ ผิดถูกประการใดยังไงก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะแต่สิ่งที่ผมเข้าใจคือแบบนี้คือ หนึ่งเลยหลายๆคน ถ้าทำรถแล้วเจอกำลังอัดเยอะ ก็จะไปขุดเบ้าฝาถูกไหมครับไปขุดเบ้าฝาเนี่ยไปขุดอย่างเงี้ยเนี่ยกล้องมาดูขุดอย่างเงี้ยเนาะ ไปขุดเบ้าฝาอย่างเงี้ยเนาะขุดเบ้าฝาแต่คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า การที่คุณขุดเบ้าฝาคุณวางอัตราส่วนไว้12 ต่อ 1คุณขุดเบ้าฝาออกอัตราส่วนคุณก็จะลดลงก็จะกลายเป็น 11.5 หรือกลายเป็น10 ต่อ 1ถูกไหมครับผมนึงบอกไงว่าอัตราส่วนมันสำคัญมากเลยนะครับความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์คือเราจะทำรถต้องหาอัตราส่วนให้ได้ก่อนที่จะไปหากำลังอัดเพราะกำลังอัดมันหาได้จากแคมคุณชอบย่านเท่าไหร่210 220 250จะ300อะไรก็ช่างขอแค่คุณวางอัตราส่วนไว้ก่อนแต่บางคนไม่วางอัตราส่วนครับเห็นกำลังอัดเยอะก็ขุดเบ้าฝา พอคุณขุดเบ้าฝา คุณลืมอะไรไปคุณไม่ลืมนะเมื่อกี้ว่าอัตราส่วนที่คุณวัดไว้ที่มันไว้12หรือ13 14อ่ะมันก็หายไปมันก็ทำให้รถคุณอ่ะไม่แรง ทำให้รถคุณมันติดรอบทำให้รถคุณคือน้ำมันหนาคือเขาเรียกว่า ยังไงอ่ะเอาน้ำมันเย็นอ่ะอย่าง E20 ไปใช้อยู่ดีไล่ E20 ฝาเซ็ตไว้แล้ว คุณขุดเบ้าฝาคุณก็ต้องโหลดมาใช้95หรือ91เพราะอัตราส่วนคุณมันน้อยลงถูกไหมครับผมถึงบอกว่าทำรถ1คัน คุณต้องหาอัตราส่วนในฝาอัตราส่วนการอัดของเครื่องยนต์ให้ได้ก่อนเพราะคุณกำหนดน้ำมันมาเอาแหละวันนี้เราใช้ E85 ใช้14กำลังอัดจะต้องอยู่เท่าไหร่ดีกำลังอัดรถมันบีบแล้ว คุณก็ต้องใช้กำลังอัดอย่างรถเป็น59ชัก5อย่างเงี้ยรถหัวฉีดคุณก็ต้องไปหากำลังอัดสัก230 240เพื่อให้รถมันติดรอบ ให้รถมันมีรอบแต่ถ้าคุณไปหากำลังอัดสัก260 270มันก็จะกลายเป็นอัตราส่วนที่คุณบีบไว้อะมันแคบอยู่แล้วแล้วคุณก็ไปเจอแค่กำลังอัดรถมันก็จะไม่มีท้ายรถมันก็จะลากไม่เต็มมันไม่ข้ามรอบพูดง่ายๆอย่างนี้เนาะ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมคือ ผมที่บอกไงว่าการจะทำรถอย่างรถผมนะผมเคยทำนะเชื่อไหมผมเซตไว้13 ต่อ 1เลยนะน้ำมัน E20 แก๊สโซฮอล์95ไอ้น้ำมัน E20 กำลังอัด พูดผิดนะครับน้ำมัน E20 59 ชัก5อัตราส่วนเซตไว้13เชื่อไหมแคมตัวแรกผมใส่ไปผมเล่าให้ฟังนะ กำลังอัดเนี่ยอยู่180ผมก็หาแคมตัวหนึ่งมาใส่กำลังอัดพูมาอีก200 260เห็นไหมแค่ผมเปลี่ยนแคมกำลังอัดเปลี่ยนเลยครับเห็นไหม ผมก็มันไม่ได้ใจก็อัน180ก็น้อยไปมาติดรอบอัน260ก็เยอะไปเพราะรถเราเซตอัตราส่วนไว้เยอะแล้วผมก็จำเป็นที่ต้องการย่านแคมที่อยู่210หรือ220หรือ200ไม่เกิน220เข้าใจไหมครับแคมอ่ะเป็นตัวบ่งบอกถึงเรื่องกำลังอัดผมนึงเปรียบเทียบไป110ไอเมื่อกี้ว่าคุณแค่ชักแคมเดิมออกใส่แคมแต่งเข้าไปจากกำลังอัด120ก็โผล่มาเป็น130 140เนาะ ไม่เข้าใจไม่ยากนะครับผมถึงบอกว่ามันโผล่มาได้ไงทั้งที่คุณไม่ได้ไปเอาประเก็นออก คุณไม่ได้ไปทำอะไรเลยอัตราส่วนคุณใช้เท่าเดิมเนี่ยผมถึงบอกว่าคุณวางอัตราส่วนไว้ก่อนส่วนเรื่องกำลังอัดเดี๋ยวมาเยอะเดี๋ยว มาวางไว้ทีหลัง ก็หนึ่งเลย แคมมันอยู่ที่เราจะเลือกใช้ว่าเราเลือกใช้แบบไหน สองอัตราส่วนต้องกำหนดว่าคุณจะใช้น้ำมันอะไรในการทำเครื่องยนต์ โอเคไหมครับคลิปนี้ผมคิดว่า มันน่าจะเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่กำลังทำรถอยู่หรือทำเป็นอยู่แล้ว ได้ออกขึ้นมาว่าเฮ้ย มันใช่ว่ะ เฮ้ยเขาพูดมาก็มีเหตุผลว่า ถ้าเราเซ็ตไปแล้วเราอุดเพิ่มเบ้าเราก็ต้องโล่งก็คืออัตราส่วนก็ต้องน้อยลงแต่เราก็ยังที่จะยืนหยัดใช้แคมกำลังอัด ทำไมเราไม่หาแคมที่ใช้รอบแล้วโหลดอัตราเพราะ โหลดกำลังอัดลงมาเพราะคนส่วนใหญ่มักคิดว่ากำลังอัดเยอะๆจะแรงจะเร็วเสมอไปสำหรับผมไม่ใช่นะ สำหรับผมเลยพูดช้าๆนะ รถที่สมบูรณ์จะมีทั้งความแรงและมีทั้งความเร็วให้เปรียบเสมือนรถเดิมที่อย่าง150 cc 250 cc 310 cc เขาเยอะ แต่รถเขาวิ่งไม่หมดรถเขาวิ่งไม่พังรถเขาวิ่งเรื่อยๆ โอเคนะครับมันก็อยู่ที่โจทย์ของการเลือกใช้นะครับว่าคุณจะเล่นพันเมตรรถโลแต่ เคล็ดลับที่ผมบอกคือ ใช้ได้ทั้งรถโล แล้วก็รถ1,000 เมตร โอเคไหมครับคลิปนี้ยังไงฝากด้วยนะครับเรื่องอัตราส่วนการอัดแล้วก็เรื่องแคมที่เราจะต้องเลือกใช้โอเคครับยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยตอนนี้ก็มา 10,000 ผู้ติดตามแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากครับดีใจมากครับที่ยังสนับสนุนยัง support กันอยู่ครับยังไงก็จะพยายามจะหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆสายช่างหรือพี่ๆน้องๆที่กำลังหัดแต่งรถโอเคครับขอบคุณมากครับคลิปนี้ครับฝากไว้แค่นี้ครับ